เพื่อนๆจ๋าวันนี้ Pa Duern จะพามาแยกต้นพริกค่ะ ต้นพริกที่จะแยกเนี่ย Pa Duern เพาะเอาไว้ได้ 2-3 อาทิตย์แล้วเนาะเขาก็เจริญเติบโตกันมา พอที่จะแยกได้แล้วต้นกำลังงามเลยค่ะ ดูสิคะ ถ้าเราปล่อยเอาไว้กว่านี้เขาโตมากไปกว่านี้ต้นเขาจะเบียดกัน แล้วเวลาเราแยกเนี่ยเราก็จะแยกลำบากนะคะ เพราะว่ารากเขาจะพันกันเนาะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะแยกต้นพริกเอาไปปลูกแล้วค่ะ ยังไม่ปลูกนะคะ แค่แยกไว้แล้วก็เอาไป อนุบาลอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะอุ้ยวันนี้อากาศดีมากๆเลยแดดออกค่ะ พอแดดออกเนาะก็มีอารมณ์ที่จะอยากทำสวนขึ้นมาเลยนะคะในช่วงนี้เนาะ <laughs> เนี่ยวันนี้ Pa Duern จะมา แยกต้นพริกนะคะ Pa Duern เพาะพริกเอาไว้ 2-3 อาทิตย์แล้วล่ะเขาก็โตประมาณนี้แล้วนะคะเขาก็โตประมาณนี้แหละพอที่จะแยกออกได้แล้วนะคะ แต่ยังปลูกไม่ได้เนาะเอาไปแยกออกไว้ให้เขา เติบโตเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็จะ ค่อยเอาไปปลูกเนาะ ทีเนี้ย Pa Duern ก็จะมาเตรียมดินนะคะ มาเตรียมดินเอาไว้ปลูกพริกกันเนาะ Pa Duern ก็คือเอาดินทำปุ๋ยหมักนะคะ Pa Duern ทำปุ๋ยหมักเองเนาะเสร็จแล้วก็เอามา ใส่ เนี่ยเอามาใส่รถเนี่ยนะคะ ไปขุดออกมาแล้วก็มาใส่รถแล้วก็ เติมไปด้วยดิน ที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ อันนี้คือดินปุ๋ยที่ซื้อมาจากตลาดเนาะ เอามาผสมกันค่ะ เมื่อเอามาผสมกันแล้วนะพริกก็จะได้เจริญเติบโตดีนะคะ คือเราเอาดินตลาดอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าเขาใช้เคมีแรงมากต้นพริกต้นอ่อนเขาก็จะตายนะคะ เพราะมันจะเค็มเกินไป ต้นพริกอ่อนเนี่ยเขาก็จะตาย เราจึงต้องใช้ดินปุ๋ยหมักของเรากับดินผสมหน่อย แต่ดินปุ๋ยหมักของเราเนี่ยจะต้องเยอะกว่าดินที่ ปุ๋ยที่เอามาจากตลาดอันนี้นะคะ เพราะว่าเขาเค็มมาก เราจำเป็นต้องแค่เจือจางเท่านั้น เพราะว่าต้นพริกเรายังอ่อนอยู่ เราไม่สามารถที่จะเอาไปใส่เยอะๆได้เนาะนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า Pa Duern จะทำยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ ตาม Pa Duern ไปดูกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยว Pa Duern จะต้องเตรียมกระถางก่อนนะคะ Pa Duern จะใส่กระถางอันเนี้ยนะคะ กระถางที่จริงอ่ะเป็นกระถางใส่ดอกไม้เนาะ แต่ทีเนี้ย Pa Duern ไม่เอาใส่ดอกไม้เราจะเอามาไว้ ทำกระถางต้นพริกนะคะ เราก็จะเอาต้นพริกใส่เนี่ยแยกเขาไว้แล้วก็ใส่เนี่ยเขาเจริญเติบโตดีกว่านะคะ ก็เลย Pa Duern ก็ใช้มาทุกปีนะคะ เอากระถางแบบนี้แหละ <laughs> ใหญ่ดีนะแยกได้เยอะ <laughs> นี่เลยค่ะ ดินที่ Pa Duern เตรียมเอาไว้เนาะ Pa Duอนก็เก็บเศษหญ้าเศษ นั่นนะออกไปนะคะ ถ้ายังมีก้อนหินอยู่เพราะเราขุดเราทำปุ๋ยหมักเนาะสามารถที่จะมีก้อนหินหรือว่าเศษหญ้าอะไรอะติดมาด้วยเนาะ Pa Duอนก็เก็บออกก่อนนะคะ เก็บออกเรียบร้อยไว้ก่อนเนาะเราจะได้ไหมเสร็จแล้วอ่ะ Pa Duอนก็จะใช้ปุ๋ยหมักที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ อันเนี้ยเทลงไปได้เลยค่ะ เทลงไปได้เลย นะคะ เสร็จแล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะคะเพราะว่าเขาจะได้ไม่เค็มเกินไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้เลย นะคะ ใช่เนาะเนี่ยป้าเดือนจะให้ดูว่าระหว่างปุ๋ยเคมีที่ป้าเดือนซื้อมาปุ๋ยที่ตลาดซื้อมานะคะเห็นไหมคะเนี่ยเขาจับเป็นก้อนเลยนะคะนั่นคือความเค็มของปุ๋ยเนาะที่มันมีความเค็มเกินไป ป้าเดือนถึงได้เอาดิน ที่ ปุ๋ยหมักของป้าเดือนเอามาผสมนะคะดูสิคะเนี่ย ถ้าเอาไว้นานกว่านี้นะคะ ปุ่มขาวๆที่เห็นนั่นนะคะคือความเค็มของปุ๋ยหมักที่ป้าเดือนซื้อมาเนาะถ้าป้าเดือนเอาไว้นานกว่านี้ เขาก็จะตายนะคะต้นพริกของป้าเดือนที่ทำมาก็สูญเปล่าหมดเลย <laughs> ป้าเดือนจึงต้องรีบแยกนะคะเพื่อที่จะได้ต้นพริกเอาไว้ปลูกจ้า เตรียมกระถางปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมดินเรียบร้อยเตรียมพริกเรียบร้อยทีนี้เราก็จะไปแยกกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะป้าเดือนก็จะ เอาใส่ลงไปในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ คือป้าเดือนก็จะแบบ ทำจิ้มเป็นรูๆก่อนเนาะต้นเขาจะได้ลงไปข้างในนี้นะคะ นี่ป้าเดือนก็จะจิ้มเป็นรูๆก่อนนะคะเพื่อที่จะเอาต้นเขาลงไปได้เลยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างเงี้ยเอาต้นเขาปักลงไปเลยอ่ะรากเขาจะหักนะคะ ป้าเดือนจะดึงต้นพริกขึ้นมานะคะแต่ก็พยายามที่จะดึงให้ค่อยที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้ รากเขาขาดเนาะนะคะ โอ้ยนี่อุ้ยนึกว่ารากขาดแต่ที่เขาไม่ขาดอุ้ยเมื่อกี้ดังแป๊ดเลย <laughs> พยายามดึงให้ค่อยที่สุดค่ะเพื่อที่จะไม่ให้รากเขาขาดเนาะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ